ลูกๆที่รักของฉัน ว่ากันมาก ในเรื่องของการตื่นรู้ ในโลกของเธอในสมัยนี้ นั่นเป็นสิ่งที่ดี นั่นเป็นเรื่องที่น่ายินดี แน่นอน ในยุคทอง อันศิวิไล โลกของเธอ กำลังเลื่อนมิติ แม่ไกอา ที่เคยถูกทำร้าย กำลังได้รับการช่วยเหลือ และเธอ คือหนึ่งในผู้ที่ช่วยเหลือแม่ไกอาได้ เธอจง ตั้งเจตจำนงเสรีของเธอ ในการยกระดับจิตวิญญาณของเธอ เลื่อนสู่มิติที่สูงขึ้น ไปพร้อมๆกัน กับผู้ตื่นรู้อื่นๆและแม่ไกอา เป็นประโยชน์อย่างยิ่ง สำหรับจักรวาล และกาแล็กซี่ของเธอ การเลื่อนระดับนี้ เป็นการหมุนรอบ ของจักรวาล ที่มาบรรจบ เป็นที่เฝ้ารอ ของหมู่ดวงดาวอื่นๆที่รอ ดูการวิวัฒน์ ของไกอา ของจิตวิญญาณผู้ที่อยู่ในไกอา ลูกๆที่รักของฉัน หากวันนี้ เธอยังไม่ยึดมั่นในเจตจำนงเสรีของเธอ มันง่ายมาก ที่เธอ จะยังเป็นผู้ที่หลับไหล ไม่ยอมตื่น หากเธอเป็นจิตวิญญาณเก่าแก่ เธอจะแสวงหาการหลุดพ้น เธอจะแสวงหาคำตอบ เธอจะสนใจ ในการตื่นรู้ และยกระดับจิตวิญญาณของตัวเธอเอง เธออย่าได้ตัดสินผู้ใด เธออย่าได้ห่วงกังวลผู้ใด เพราะทุกคน ล้วนมีเจตจำนงเสรีของตน จงดูแล จิตวิญญาณของตน เจตจำนงเสรีของตน หากเธอ เป็นจิตวิญญาณเก่าแก่ ผู้แสวงหาการรู้แจ้ง การหลุดพ้น นี่คือช่วงเวลาทอง ของการได้รับการช่วยเหลือ จากทุกๆมิติ ทำให้เธอได้ตื่นรู้ ได้เข้าสู่ความจริง จิตวิญญาณของเธอ เป็นผู้ประสงค์ มีเจตจำนงเสรี ที่จะตื่นรู้ ที่จะรู้แจ้ง ที่จะตรัสรู้